รู้อยู่เต็มอก ซึ้งอยู่ในใจ ว่าเขาไม่รัก สุดจะหัก ห้ามดวงใจ ดับไฟเสน่หา รู้อยู่ทุกครั้ง ที่คิดถึงเขา แสนทรมาน ก็เพราะรู้ว่า เขาไม่เคยซึ้ง คิดถึงเราเลย รักเอ่ยเพิ่งเคยซึ้ง ตรึงดวงจิต ไม่อยากคิด ก็ยิ่งคิด นิจจาเอ่ย รู้อย่างนี้ จะไม่รัก ให้ หนักใจเลย โอ้ใจ เอ่ย ใจ เรา รักเขาแล้วเอ่ย รู้อยู่เต็มอก ซึ้งอยู่ในใจ ว่าเขาไม่รัก สุดจะหัก ห้ามดวงใจ ดับไฟปรารถนา รู้อยู่ทุกครั้ง ที่คิดถึงเขา แสนทรมาน ก็ เพราะรู้ว่า เขาไม่เคยซึ้ง คิดถึงเราเลย รักเอ่ยเพิ่งเคยซึ้ง ตรึงดวงจิต ไม่อยากคิด ก็ยิ่งคิด นิจจาเอ่ย รู้อย่างนี้ จะไม่รัก ให้ หนักใจเลย โอ้ใจเอ่ยใจ เรา รักเขาแล้วเอ่ย